จานโจ๊กเข่าแบบได้ โอ้ ขวหนู ตับบักฮวง ผัดมี
โอ้ยตัวใหญ่
โอ๊บแย่งไฟกินปาดขาดสิกใช่ปะ
มันคักไปหนูเดี๋ยว
อ๋อแอด มันอยู่เรียบ
ใส่น้ำมัน หมูหมด5 บาทนี่แหละ
เอามาครับวันนี้
เอาลุยเลยลุยเลยเปิดปฐมฤกษ์แล้วแต่เรา ผู้บ่าวไทยบ้าน ขวหนูย่ำขวหนูกินขวหนูตัว
อาบน้ำแล้วเนาะ
หอดย่ำกินขวหนูเบื้องรอด มันบ่มันหอดพันมีมานำ อันนี้ทานรอดนี่
มาอ้นมาพอแล้วพอแล้วอ้น
กินแล้ว
เอา โอ้ยลืมเบิ่งเราแก้วเราขาวด้วยไหม ใส่เราขาวเนี่ยพี่น้องบ่ต้องเบิ่งคนหรอกฟังเสียงเอากับว่า
มามาคุณมามาครับ
นี่แหละล่าสุดมือ เบิ่งรอดสังเกต ผ้าเขาผู้บ่าวใส่บัน เพราะว่าบรรยากาศมาเจ้าแบบเนี่ยอยู่อิสราเอลมีบ่ อิตาลีซุ่มอยู่อิตาลีเป็นได ซุ่มพี่น้องข่อยอยู่ อีหยังก็มองเขาจะไปปลูกผักอะไรเลี้ยงหมู อีหยังเกาะ ไต้หวันไต้หวัน
เออ
เกาหลีเกาหลี
เออ เออ
โอ้ยกินว่าเราไหม
มา
ห้านี่มึงบ่พายของเขามา ป่านนั้นว่าอิ่มแล้วมาบ้านไหนมีแต่ว่าอิ่ม
ที่เบิ่งเสือ
สมพรอ้วน
เอาเติมหมดแล้ว เอาเจ้าขึ้นมาอยู่แต่ล่างเบิด
ผมยืนขนาดเนาะ
กินได้หลาย
เป็นไง
ปีแรกปีแรก
ฟังเสียงฟังเสียงนี่หนูตัวแรกในปีเด้ครับเนี่ย หนูตัวแรกเด้เนี่ย มันบ่มันเหมือดอันน้ำมันหมู5 บาท ตัวซื้อว่าเหมือนมันหมู5 บาท นี่พวกแมนมันอยู่
สิหาเงินนะรอพ่นเลยนี่
ป๊าด
คนแรกเดียว
ไป
เขาเดียว
ว้าหายางซองนี่
ฮักเหรอ
นี่น้ำลงไปหมดว่า
นี่
ยางซองหามันบ่
มึงยิงปลากูเด้อ
ไปยัง
ขายหมด2,000
ใคร
ได้สาบ่
ขายสา2,000 บาทดีด้วย งานหนึ่งไม่ให้กูขาย2,000นี่แม่เขาซื้องานละแสนสองแสนนู่นน่าวน
ไม่ใช่หน้า
โอ้ย ฮะ
ปลา
ไม่ บ่ขาย อยากกินกินกันเอาน่าต้อง
2,000บ่ไปฮอดเจ้าแล้วแต่เราขายดี
โอ้ยสองไว้ซื้อเจ้าแม่
ฮะ
นะ
สองวันซื้อผมโตอยู่
ซื้อ
หลายข้างปีปลาเลย ถ้าเดี๋ยวผมมัน
มันก็
ปลาเค็งเรา
แข็ง
จากสุดยอดยุปีปลาเค็งปลาข้อน้อยเนาะ
ถึงปลาข้อน้อยเท่านี้ โตมือเท่านี้
ปลาเข็งขึ้นเบื้องรอดบัก <laughs> บักนั้นก็ต้อง
เอาไปแกงเงี้ย
บักอันบักร่อนใส่ขึ้นเดี๋ยวมันว่า45ตัว นี่แม่ซ้ำๆอยู่
แข็งนี่มัน ให้บอกว่าบ่มีก็ปลาดุก มีอยู่
มันปลาดุกลงตรงอยู่และล่ะ
บ่ตัวใหญ่
ปลาดุกทำอยู่ซี่
ลุงสาบ่บัดนี้
ฮะ
เดี๋ยวลุงสาไปบ่บัดนี้
ลงสา
มันถูกกระสานี่แล้วออกมาเพียขึ้น
แม่นปีไก่ ฮอดไปเฮ็ดหยังเนาะตองเนาะสาเนาะ
ครับ
ตึกสองเที่ยหนึงน้ำมา ปลาอยู่สาเราออกมาแพ้สูใส่เบ็ดอยู่เดียวนี่
แม่นอยู่
แม่อด ฟาดเลยดิ
เอามาอ้นนะ
เอาซุ้มมันคือออกเร็วแท้ ฮะ
ครับขอบคุณครับ
นี่มึงได้คือว่าเขาไม่หน่อยสิ เว้ยเฮ็ดหน้าตรงมันไง
ผมก็เริ่มกวางเขาอีกมาหันเนี่ย ผมมาตั้งไว้ แต่น้ำแข็ง
เบื้องรอด สังเกตเบื้องรอดปลาตัวน้อยตัวใหญ่ทำเด่น ปลาตัวใหญ่ไปขายตัวน้อยไปทอดกิน
ใหญ่สุดแล้วนี่ เป็นนี่
ดีป่ะ
เรียกอู
อูธนทรเจ้ มันขึ้นมาเสีย
มันน่าคือมือนะน่าหาไปเตียมันเดินไปเตียอ้ายไหม ไปเตียนี่เนาะ
นี่ร้อนโอ้บ่แม่น
โอ้ย
บักอูเพวัด
แม่นครับ
มันเดินเพเตี้ยอ้าย
เอออ้ายจ้าหน่อยเห็นบ่
ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยสิ
เอิ้นเท่ามือเนาะ
โอ้ นั่งเขา
เอาอันเพื่อ
ดูยัง
เอามาเบื่อ
ครับ
มาไผก่อน
กักมากินข้าวกักเอาตัวมือ
เอาหัวมาเห็นไหม ขวหนูดิ
เอามา
เปิดจริงดิขวหนูเปิดจริงดิเนี่ย เปิดจริงดิเนี่ย เคยพาว่าเปิดจริง
บ่เคยเปิดแต่ของเขา
เคยเปิดแต่เขาเปิดได้ให้เตี่ย มึงก็บ่มาเอาเฟี้ยงปีนี่ มึงก็บ่พาพ่อใหญ่มาเอาเฟี้ยง
เพราะมันหลายเนาะ
หลายตรง
เนี่ยมาปีกายคือเอาอยู่บึมบัมบึมบัมเนี่ย
ไก่มันหน่อย เดี๋ยวนี้เต็มมันในสวนนะครับ
เออ
บ่เป็นไฟ อัน
เขาจะดูเขาอยู่บางที
มันอุดเหมือนยังว่าดูดเขา
ใส่ครับ
เอาบ้านท้ายเขาก็แม่นติกักกันหน้าของมันอีพุก
แม่นครับ
เพิ่นสีมือเลย
แม่นวันเสาร์นี่ครับ
อืม
ว่าบ่ทันแล้วอยู่
อืม
แม่งเจอพริกเราสองมันนี่
มันว่าเนี่ยออกมาบอกว่ามักเขาก็เนาะ
แต่มัดเขาอยู่นางภูเลยแล้ว
ขนาดขวดแต่หัวมันนี่นี่
อืม
มันสิ
อ่า
กูห่างอยู่2 ปีแล้ว
ห่างแต่ฝนมาวิทย์ปุ่น
ว่าจะจึกบ่วงมึง
มันบ่วงจากขวางทำบู
บ่แม่นได้
บ่แม่น บ่วงไว้เจ้า บ่วงไว้เจ้าบ่วงไว้เจ้า
บ่วงไอ้แอม
เออบ่วงแอม เนี่ยกูก็ไปเอาของเพิ่นมาใส่เนาะ มึงก็แบบบ่วงแล้วมาใส่อีกก็
ห่างอยู่2 ปีว่าจึก
ยืมทุกแนวจิ
มีไก่ห่างเบิดปีก็บ่ถึก
โอ้ยมันมือเกี่ยวเขาไล่ลูกตุ่มไหม
ได้ไปยิงเอา
ดากอ้นต้นอ้นต้นต้นนี่ไหม
เรื่อยนะบิด
อืม กันจูอยู่มือเรียบร้อยเลย ลูกตุ่ม
เห็นอยู่บินลงหน้าบริษัท
เออ อ้นต้นอ้นต้นนี่ไหมอ้น
นั่งเบิ่งอยู่
โอ้ย บวนสูบอยู่นี่เออเอาปืนไปรัดได้ความเลย
ผมเกี่ยวเขาอยู่หน้าอามุ่นพุ่น
นะ
ผมเกี่ยวเขาหน้าอามุ่นพุ่น
เออ
นั่งเบิ่งกับลุงจ้างนี่เดี๋ยว
อืม
ลุงจ้างเดี๋ยวมันแรงอยู่
โอ้ยแล้วพ่อสั้นวิทย์มันเอาปืนออกมามันยางวนอยู่
บ่พอทำ
บ่ครับ
บ่ได้กินไฟดอกมันว่า
อืมยังเนาะ
อันนี้กินผู้เดียวเนาะ
มันลงไปมองข่อยบอกเจ้าเลยต้อง
โอ้ย
มันบินอยู่บางแรง
เอา ขออนุญาตจบคลิปครับนะครับการกินขัวหนู ตัวแรกแห่งปี แซ่บแซ่บ จักแซ่บพอแซ่บแล้วครับเดี๋ยวนี้เวลาประมาณจะ5 ทุ่มครึ่งนี่แหละเล็กน้อยไปย่ำมา งานหมามาซ้ำ หมาไปมาจากบ่วง ตกลงมันหมาหมาหรือคนหมันบ่ หมาไปบ่วงไปโอ้ <laughs> คนไปพ่อเออถูกต้องเว้ยนะ เออก็ ซุ่มบ่จะว่าหมากินเด้อคนกินอยู่เด้อ คนกินเด้อบอลหมากินเด้อเอาขอบคุณครับ FC ทุกท่านที่รับชม
ลารอรถเกี่ยวของเกี่ยว
สวัสดีครับ